ฮัลโหล what's up guys อยู่กับผมเจเอ็ก Bonball นะ วันนี้อยู่กับ SMX ยี่สิบห้า เป็นเรือดำน้ำของฝรั่งเศสนะครับ เป็นทั้งเรือเหมือนเป็นทั้งโดรนนะฮะสำหรับเจ้านี่เนี่ยพิเศษของมันก็คือเป็นเรือ บี พี Art Coin ลำแรกในเกมนะฮะ ราคาปัจจุบันเจ้านี่อยู่ที่ แปดร้อยห้าสิบ เป็นราคาต่ำสุดที่ขายกันนะฮะ แปดร้อยห้าสิบ รูปลักษณ์เรือก็จะประมาณนี้นะฮะ อย่างที่เราเห็นกันเนี่ย มันก็ดูเท่ครับบอกเลย เกมทำเรือดูเท่อยู่แล้วนะ โอเคเราไปดูกันในเกมว่ามันจะโหดไหมนะฮะ วันนี้ผมจะติดเป็น ดี เอฟ สิบเจ็ด สาม Burst นะฮะ Spearfish หนึ่ง แล้วก็ Spearfish อีกหนึ่ง เอ เอ ผมติดเป็นเลเซอร์สายเติมแบบโหดเลยนะ กับ status ของมันเนี่ย อย่างที่เห็นด้านข้างนะ ว่าโหดไม่โหด ถ้ายังไงกด stop ดูแล้วกัน โอเค ไปดู gameplay ไม่กันเสียเวลานะฮะ แบบจะรอดอยู่หรือเปล่า หรือว่าทำมาลำนี้มันดอยนะฮะ ไปไปดูกันครับ <laughs> ไม่สงสัยไฮไลท์นี้น่าจะทำไม่ได้ไว้ <laughs> ยากชิบหายเรือลำนี้ คือคือทำมันนี่คือกะแบบ จะเอามาให้ดูนะว่าแม่งตายแล้วตายอีกจบแล้วชนะเท่าไหร่อะไรเงี้ย บอมียาก แล้วก็บอมีอีหยัง มาพังทลาย ลิขสิทธิ์เข้าไป เดี๋ยวพี่จะดูแลฝั่งนี้ให้เองนะ สวัสดีครับตูตุสี่ไปเจอกันนานเลย เหมือนมันมีจรวดใต้น้ำยังไงก็ไม่รู้อ่ะ จริงๆด้วยฮะเอ้ย เปลี่ยนเป้าหมายเลย มึงนี่ เอาเรื่อง มันเอาปืนยิงใต้น้ำ เอาจรวดใต้น้ำมายิงพี่ อ๋อ เป็นไรเฟสจะแตกไร อ๋อ โถนึกว่ามีอะไร แตกแน่นอน พอพี่มาถึงแล้ว พี่มาถึงแล้วมันแตกแน่นอนน้อง มึงจะไปไหนศูนย์สี่ทำเป็นรู้มาก จะไปไหนฮะไอ้นอน มึงไปไหนล่ะนอน ไม่มีใครปกป้องด้วยศูนย์สี่เอ้ย บุยบุย บุยบุย เฮ้ยศูนย์สี่อีกหน่อยนึงโถเก็บไว้ทำมะเขือเทศแมวอะไร เห็นไหมเนี่ย คอนสแตนตินไอ้ยไม่ใช่คอนติตูชั่นไอ้ห่าคอนสแตนตินมาไงเนี่ย เออ เต้ดูไว้ กู <laughs> กูไม่อยู่แล้ว <laughs> มันเอาไทยศูนย์เจ็ดยิงพี่ ไอ้บ้าเอ้ย เออ เก่งเก่งเองเก่งที่สุดในสามโลกแล้ว เชื่อพี่ดิ แล้วแม่ง stealth ทั้งทีมเลย โอ้มึงยิงใส่กูจังเลยอ่ะ กูไปทำอะไรให้มึง กูไปฆ่าพ่อมึงหรือเปล่าฮะอื้อหือ เอาแต่กูเนี่ย คนอื่นไม่เอาเลย แตกไส้หนู นี่ลิอาจฆ่าอัว นายยังเร็วไปหน่อย ไม่รู้ไม่แพ้ด้วย แล้วก็ขอพักก่อน เจ็บเหลือเกิน เฮ้ยเฮ้ยทุกคนหลบไป ทุกคนหลบไป ปล่อยเฟสไป <laughs> ปล่อยเฟสไว้ ทุกคนหลบไป อย่าไปช่วยมัน <laughs> ปล่อยเฟสไว้ ทุกคน ปล่อยไว้ <laughs> เฟสไม่น่ารอด เฟสพี่ พี่จะมาช่วยเองแล้วเฟส เฟสเองไม่น่ารอดว่ะจริงๆ เองไม่รอดว่ะ เองไม่รอดว่ะ <laughs> ไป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 ลุย <laughs> ไอ้เต้พูดพูดเบาๆไอ้ห่าเสียงเข้าคลิปไอ้ซีวีพี่ไม่พี่เห็นซีวีว่ะซีวีหลังเขาอ่ะผมมองไม่เห็นมองไม่เห็น ไม่ใช่มองไม่เห็นมันอยู่หลังเขา เกิดดีชิบหายเลย โอ้โหแม่งยิง missile ใต้น้ำมาหาพี่ว่ะ พี่หายตัวละ spear spear ไอ้นี่ไม่ดีเลยนะ spear เนี่ยตอร์ปิโดอ่ะ อ้าว ดี ดี จี ยังไงฮะ เอาไปก่อนเลย ดี ดี จี แฟร์แล้วด้วย ดี ดี จี เหรอครับ สรุปพวกสวนได้ เอ็กซ์ ห้าสิบเอ็ด มา จัดไปดิจัดไปดิ ดี ดี จี อ่ะพี่จีนะฮะ เรียบร้อยหายตัวไปเลย โอ้ยมึงแฟร์ใส่กูทำไมอ่ะฝั่งศัตรูมึงอยู่ฝั่งนู้นไม่ใช่กู แฟร์ทำไม มันไม่กด flare วะทำไมไม่กด flare วะ มันเก็บไว้จัดการ ดี เอฟ สิบเจ็ด พี่ มันไม่ยอมกด flare ฮะ ในว่าไม่รู้รู้แต่ไทยแปดสามจะเล่นพี่ <coughs> อุ้ยอุ้ย ไร้กาดไร้กาด <laughs> อ่า อุ้ยเรือดำน้ำจะเอาพี่ไอ้ห่าจะเอาให้ได้เลย กูไม่อยู่ให้มึงยิงกูหรอก โหนิวเคลียร์ด้วย สวัสดีนิวเคลียร์ ปล่อยมันไปปล่อยมันไปให้มันนิวเคลียร์ไป บี เอ บี เอ ไอ้บ้านี่ไปแล้ว บ้าเอ้ยกลับมาให้ข้าได้ดีโอ้ยเฟสบินสบายใจคนเดียวเลยไม่ได้ต้องไปแย่งมันหน่อยเฟสเรือดำน้ำอยู่ข้างใต้แล้วอะ <laughs> เฟสเรือดำน้ำไอ้เฟสข้าเรือดำน้ำก่อนเออข้างหน้าเองอะอุ้ยเอาทุกคน stop help เอ ซี วี please stop help เอ ซี วี please <laughs> ทุกคนหยุดช่วยจริงๆ ไอ้เฟส ไอ้เฟสติดจรวดอะไรมาติดจรวดอะไรมาโอ้ยไม่เอาไทยแปดสามมาเรา เกือบไม่ทันแล้วเกือบไม่ทันแล้วอัดเสียงไว้ให้คนดูฟังเอาแต่แค่เรื่องในเกมก็พอเรื่องค่าไฟ บ้าบอดากอนดาร์กนี่คนไทยอาเจล่าเนี่ยโอ้ศูนย์ศูนย์สี่สวัสดี โอ้ยยิงได้ทั้งวันนะศูนย์สี่นะจอดเงี้ย บอกเลย เอาศูนย์สี่จอดงี้บอกยิงได้ทั้งวันเลยบอกเลย ศูนย์สี่แม่งบอกมีตั้งเยอะตั้งแยะไม่ยิงยิงแต่กู เสียใจนะศูนย์สี่ เป้าหมายฉันคือนายจริงๆ สู้ๆนะนั้นๆ โคตรสบายเลยพี่บอกเลยตอนเนี้ย ตอนนี้แบบ easy easy ไม่อยากทำอะไรเขาเลยอ่ะ อุ้ยดีจีว่าไง นี่ไงดีจีไปดิไปดิดีจีมาดิ ยิงใส่หน้าให้หรอกดีจี อย่ามาทำเก่าใส่อัว ไม่รู้ซะบ้าง ไม่รู้ซะบ้างว่าใครเป็นไผ่ ไง อุ้ยชิบหายสิ ดีจีเล่นอัวแล้ว ว้ายตายเลยดีจีเหลืออะไรลำนะ อ้าว อยู่ข้างหลังเนี่ย ศูนย์เก้าหกเขาอยากได้พี่เหรอวะ อ้าวเฮียแล้วกูติด กูติด กูติด ถอยหลังชนเลย กลัวอะไรโถระดับนี้แล้ว ถอยหลังชนอย่างเดียวแล้วไอ้โถเอ้ยตายซะก่อน โอ้เป็นไงบ้างครับเพื่อนๆสำหรับ เอส เอ็ม เอส ยี่สิบห้า ไหมใครเติมไปซื้อลำนี้ก็บอกเลยว่ามีทั้งคุ้มกับไม่คุ้มนะฮะ ข้อดีคือถ้าไป พี พี ก็โหดอยู่นะฮะ ข้อเสียคือถ้าเล่นออนไลน์ก็จะตกเป็นเป้านะฮะเจ้านี่เวลาดำน้ำก็พวก เอ เอ มันก็จะถูกปิดลงนะฮะ ปัจจุบันไม่ไม่มีการบั๊กเกิดขึ้นแล้วสำหรับลำนี้นะฮะ แต่ในเกมเจอบั๊กบ่อยเหลือเกินนะฮะ โอ้โหแย่เหมือนกัน โอเค ไปดูตรงนี้เสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะฮะ ไปแล้วคนโชคดีเจอปืนครับ